ตามไปเบิ่ง เป็นไงเนี่ย โอ้ ข้าวโพดสับนี่ชอบจัดเลย นี่ คันนะแม่ลูกอ่อนพ่นยาม่วงให้ก็หายนะครับ ข้าวโพดสับ ชอบจัดเลยลูกๆเขา ตัวใหญ่มากเลยแกะ ลูกลอยนี่ นี่เนี่ย ตัวนี้เกิดจากพ่อซานต้าดำตัวใหญ่เรานะครับผมออกมาเหมือนพ่อมากแล้วก็ดำมีหางดอกขาว อนาคตพ่อพันธุ์เลยเนี่ยนี่สองอาทิตย์นะครับ แต่พี่น้องเกษตรกรที่ดูประจำนะก็จะเห็นในวิดีโอเราละสองอาทิตย์ ตัวใหญ่ทนนะครับผมสำหรับซานต้านะครับผมอนาคตพ่อพันธุ์โค้งใหญ่มาก เลี้ยงแกะดีๆนะครับผมนะขายทั้งเนื้อทั้งโลนี่ยังดีเลยครับ ซื้อพ่อค้าเนี่ยเขามารับซื้อตั้งแต่สิบกิโลยันสามสิบห้ากิโลในราคาเดียวกันครับ ตอนนี้ณปัจจุบันโลละร้อยร้อยสิบนะครับผมถือว่าได้ราคาดี อนาคตพ่อพันธุ์นะครับผมเลี้ยงแบบทนๆง่ายๆนะครับผมแกะ ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ นี่ไม่ใช่แม่ลูกนะแม่เขาตัวใหญ่ นะครับแม่เขาเป็นตัวใหญ่เป็นตัวนี้เป็นท้องที่สามนะครับผมจ่ายลูกสวยมากแม่เนี่ย ท้องที่สามละดำสวยครับ เด่นมากๆเลยหางดอกขาวด้วยนะครับ เด่นมากๆมาแล้วอาหารเช้า ก็ มีแกะมีแพะที่จะออกลูกอยู่ สามสี่แม่นะครับผมตัวนี้นี่แม่นี้ก็ไกลแล้วครับเนี่ย เราเปิดได้ทั้งสูงครับ โอ้โหวุ่นเลย ชอบจัดเลย นี่นี่แม่ดำเมื่อกี้ ตัวนี้สวยนะครับชุดนี้ ที่หมาหวานใช่ไหม ตัวนี้สวย กินดีเนี่ยอย่างนี้ผสม ผิวถั่วเหลืองนิดหน่อยก็กินได้ กินดีมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยง แพะเลี้ยงแกะนะครับผม ถ้าท่านมีพื้นที่นี่เหมาะเลย ปลูกข้าวโพดไว้นะครับ แล้วก็เข้าเครื่องสับบดให้กินเนี่ยโอ้โห กากใยอาหารดีโปรตีนดีครับ กินแล้วแพะแกะเจริญเติบโตดีครับผิวพรรณสวยไม่มีพยาธิครับ อย่างนี้ไม่มีพยาธิครับกินดีกินดีเลยอย่างเงี้ยตัดปัญหาเรื่องเวลาสำหรับเกษตรกรคนเลี้ยงนะครับ เรามีธุระปะปังอย่างอื่นเราก็ไปทำได้นะครับ เวลาบดอัดเนี่ยจะมี ฝักข้าวโพดปนมาด้วยนะ พวกแกเนเปียพวกข้าวโพดเนี่ยดีครับ ใจหกก็เสียดายใจเย็นเนี่ยให้กินก่อนเดี๋ยวก็เพิ่มเติมอีก เช้าเช้าโอ้หอมเลยเนาะ หอมดีด้วย ผิวพรรณดีด้วยนะครับตัวนี้แม่พันธุ์เราแบ่งปันนะครับผมสำหรับท้องสองนะครับท้องสองท้องสามมี สำหรับแพะนะครับผมนะมีแบ่งปันพี่น้องอยู่หลายตัวอยู่นะครับโครงใหญ่ๆนะครับ เป็นสายพันธุ์บอ ปกติมันเลือดสูงนะครับตัวนี้ มีแบ่งปันอยู่นะครับโครงใหญ่ๆหลายหลายตัวหลายแม่นะครับเหลือหลายแม่อยู่นะครับ พี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านก็ทักทายเข้ามาเลยนะครับผม มีท้องด้วยนะครับผมแล้วก็สาวด้วยนะ มีแบ่งปันหลายแม่นะครับ โครงใหญ่สวยๆเนี่ยสองสองสองสามเราแบ่งนะครับราคาเบาๆเลยครับ ที่นี่เราเลี้ยงแบบดินโรงเรือนทนๆนะครับเราก็จะเก็บรุ่นลูกไว้รุ่นแม่ท้องแล้วก็บ่อยแบ่งพี่น้องเกษตรกรไปนะครับ สำหรับมือใหม่ไปเลี้ยงต่อง่ายครับทนๆที่นี่เราเลี้ยงแบบดินโรงเรือน โครงใหญ่ๆเลยนะครับ
ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง